นาริสตอรี่วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปดูภารกิจของเจ้าหน้าที่รถไฟฟ้า บี ที เอส ว่าตอนกลางคืนค่ะเขามีการทำงานอะไรกันบ้างเพราะว่ารถไฟฟ้า บี ที เอส เขาทำงานกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามภารกิจของเจ้าหน้าที่กันเลยไปเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กับพี่ราชินแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่ดูแลอะไรในพื้นที่แห่งนี้บ้าง
ก็ของ บี ที เอส เรางานซ่อมบำรุงเราก็มีหลายระบบทุกระบบที่เวิร์กช็อปนี้ที่เราจะเห็นก็เป็นซ่อมบำรุงรถไฟฟ้า
ในนี้เราเรียกว่า depot ซึ่งจะเป็นที่จอดรถไฟฟ้าด้วยแล้วก็ทำซ่อมบำรุงด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ
จอดรถไฟฟ้าก็จะอยู่ทางด้านบนนะฮะมี สิบสาม track ครับข้างล่างจะมี
นู่น
สิบ track ไว้ซ่อมบำรุงนะครับ
ค่ะที่นี่ที่เราอยู่คือที่หมอชิตซึ่งเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงที่แรกของรถไฟฟ้า บี ที เอส
ใช่ ก็ถือว่ามีอุปกรณ์ครบนะฮะแล้วก็ใช้งานมาตั้งแต่เปิดบริการนะครับงานหลักๆก็จะแบ่งเป็นงาน preventive นะครับกับ corrective ก็อันนี้ก็อาจจะมีงานซ่อมบำรุงตามวาระ
ค่ะ ก็จะมีรอบของการดูแลรักษาซ่อมบำรุงรถไฟฟ้านะคะซึ่งแต่ละวันค่ะแผนของการที่จะทำงานเนี่ยค่ะเราวางยังไงแล้วเราดูยังไงอะคะ
ใช่ใช่ การซ่อมบำรุงก็เอาข้อมูลจากคู่มือตามมาตรฐานเนี่ยครับเอาไปเข้าในคอมพิวเตอร์นะครับก็คือเป็นคอมพิวเตอร์เป็น เอส เอ พี แล้วก็ใน เอส เอ พี เนี่ยก็จะบริหารจัดการดีด work order ออกมานะครับให้ช่างเราไปทำงานในแต่ละวันก็ในแต่ละวันก็งานก็จะแตกต่างกันไป
อย่างที่ท่านผู้ชมเขาดูอยู่ว่าของเราเนี่ยจะมีซ่อมบำรุงด้านในก็เป็นพวกขบวนรถแต่ยังมีระบบเกี่ยวกับรางนี่เราก็ต้องดูค่ะ
ต้องดูทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเดินรถไม่ว่าจะเป็นตัวรถไฟฟ้าเองตัวรางนะครับงาน civil ต่างๆทางวิ่งตัว point machine พวกประแจสับรางทั้งหมดแล้วก็ระบบอาณัติสัญญาณนะครับในการที่จะควบคุมการเดินรถไฟฟ้าที่จะจ่ายให้กับตัวรถแล้วก็ไฟฟ้าที่จะจ่ายให้อาคารปรับอากาศอะไรทุกอย่าง
นี่ดูเยอะมากเลย
ทุกอย่างครับที่ทางผู้โดยสารไปใช้บริการบนสถานีที่เห็นเนี่ยครับครับผม
อ๋อที่สามารถเดินรถให้ผู้โดยสารได้อย่างสะดวกสบายก็มาจากทีมนี้แหละทีม Maintenance ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้ววันนี้ค่ะเราจะมาติดตามภารกิจของเจ้าหน้าที่ บี ที เอส คืนนี้มีภารกิจอะไรที่วางแผนไว้แล้ว
คืนนี้จริงๆเนี่ยทุกงานที่กล่าวมามีทุกงานแต่ว่าคืนนี้ที่จะพาไปแนะนำเนี่ยนะครับก็จะเป็นงานดูในเรื่องของงาน civil ตรวจเช็คนะครับเขาเรียกว่า พี ซี Curve นะครับแล้วก็จะมีตัว noise barrier ก็คือเป็นแผ่นกั้นเสียงแล้วก็ bidding
แต่อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการให้บริการผู้โดยสารนี่ค่ะ
คือทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นองค์ประกอบอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นองค์ประกอบของระบบของ บี ที เอส เนี่ยครับเราก็ต้องดูแลบำรุงรักษาเพื่อที่ว่ามีอายุการใช้งานที่ยาวแล้วก็การที่จะมีสิ่งของหลุดร่วงลงมา ลงข้างล่างนะครับเราก็ต้องป้องกันตรงนั้นด้วยเหมือนกัน
เพื่อความปลอดภัยไม่ใช่ผู้โดยสารอย่างเดียวก็คือผู้ที่ใช้ถนนด้านล่างด้วยคือดูให้ครอบคลุมเรื่องความปลอดภัยในการจราจรเลยแต่พี่มีเวลาในการทำงานตั้งแต่
ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ ถ้าเป็นงานที่จะต้องลงรางนะฮะ
ค่ะ
ก็ประมาณตีหนึ่งครึ่งจนถึงประมาณสักตีสี่ครึ่งคืนหนึ่งก็ได้แค่สามชั่วโมง
มันน้อยมากแล้วมันดูแลไหวเหรอ
เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งครับเราก็ต้องต้องพยายามที่จะต้องจัดคนเข้าไปทำทำให้ทันครับใช่ใช่ครับ
ค่ะ โอ้ยอยากเห็นแล้วว่าเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าการทำงานของฝ่ายซ่อมบำรุงในค่ำคืนนี้จะเป็นยังไงไปค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูรถ เอส เค แอล นะครับเป็นรถซ่อมบำรุงครับ
นี่เขาเรียกว่ารถ
เอส เค แอล ฮะ
เอส เค แอล
ก็จะใช้ทั้งงานโยธาแล้วก็งานเปลี่ยนรางก็จะใช้รถ เอส เค แอล ในการที่จะพาชิ้นส่วนอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ต้องมีการขนนะครับทางรางไปนะครับรถจะออกได้ก็ต้องต้องเที่ยงคืนฮะเพราะว่าเรามีรถไฟบริการผู้โดยสารในขบวนสุดท้ายเนี่ยจะออกจากปลายทางคือคือเที่ยงคืนขบวนสุดท้ายไปเราก็เอา เอส เค แอล นี่วิ่งตามไปเลยเวลาทำงานจะจะได้เพิ่มขึ้น
บอกแล้วข้อจำกัดของเขาคือเรื่องเวลาค่ะทีมนี้นี่ต้องทำงานแข่งกับเวลาจริงๆ
เรื่อง safety เป็นเรื่องสำคัญครับผู้บริหารเราให้ความสำคัญมากครับก็จริงถ้าตามแผนเราก็เดี๋ยวตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะลงไปที่ราชเทวีที่ราชเทวีก็จะมีเขย่าตัว พี ซี Curve